เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน หลวงปู่ขอนำทุกท่านเข้ามากราบ พระเจ้าทันใจ ซึ่งอยู่ด้านในนู้นนะครับเดี๋ยวเดินตามไปนะครับ ซึ่งวัดนี้เป็น วัดที่อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ ร่มรื่นร่มเย็น กราบพระเจ้าทันใจลูกศรชี้ให้ เข้าไปทางโน้นนะครับ ครับก็ขอเชิญทุกท่าน กราบขอพร ตามทุกท่าน มีจิตศรัทธาปรารถนา ขอพรอันเป็นมงคลจงอำนวยพรทุกคนทุกท่านสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ
สุดยอดแล้วนะรวบรวมเลย
เออเพิ่งเข้ามากันเมื่อกี้เนี่ย
ครับด้านในนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ ห้องพิพิธภัณฑ์พระครับ ครับก็ขอเชิญทุกท่านชมพิพิธภัณฑ์พระด้วยนะ จะมีพระ เป็นพระพุทธบูชา หลากหลายมากมายเลยครับ เขามีหนึ่งเดียวครับ หนึ่งเดียวในโลก ที่มีรวบรวมพระไว้มากมายครับ มีพระทุกแบบทุกรุ่นทุก ทุก ทุกองค์ที่ที่ ที่ <laughs> มีขึ้นมาในใน บนโลกใบนี้เนาะรวบรวมไปที่ทั้งหมดเลย ครับด้านในนี้ก็มีอีกครับเข้าไปด้านในนู้นก็มีอีกหลายชั้นหลายห้องอยู่ครับ สามารถเข้าชมได้รวบรวมไว้ มากมายเลยนะครับ
เอา นี่ครับ
ตัวลำพูน
ด้านนี้สมเด็จพุทธาจารย์โตตรงนี้ครับ ขอเชิญทุกท่านกราบได้ตาม จิตศรัทธา ครับ ขณะนี้ก็สร้างไว้ยังสวยงามเลยครับหลวงปู่เชื่อว่าอีกหลายหลาย ท่านเนาะยังไม่เคยเข้ามาได้รับชมตรงนี้ครับ ถ้ายังไม่ได้รับมาได้ยังไม่ได้รับเข้ามารับชมจากของจริงก็สามารถชมได้จากคลิปของหลวงปู่นี้ได้เลยเนาะมีมากมาย มากมายจริงๆครับ ให้ชมได้เนาะครับ หรือว่าทางท่านใดได้รับชมในคลิปแล้วอยากจะไปชมสถานที่จริงก็ขอเชิญได้เนาะ วัดพระธาตุแม่เจดีย์ตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ ตอนนี้เป็นองค์พระธาตุเจดีย์ครับ องค์พระธาตุเจดีย์ วัดพระธาตุแม่เจดีย์ เวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ ก็เชิญทุกท่านกราบขอพร ได้ตามความปรารถนาขออนุโมทนาสาธุ ขอพลังบุญญาบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน จงสำเร็จสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับด้านในนี่เป็นสวน สวน ธรรมชาตินะ สวนธรรมชาติเป็นสวนที่ตกแต่งขึ้นมา ได้สวยงาม สวยงาม ธรรมชาติร่มรื่นร่มเย็นครับ กลับมามุมนี้เป็น อีกมุมหนึ่งที่ สามารถชมธรรมชาติได้ ชมธรรมชาติด้านล่างโน้นได้ กว้างไกลเลยครับมองเข้าไปโน้น ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนาะได้รับชมคลิปของหลวงปู่วันนี้ก็มีหลายๆหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะเป็นสิ่งที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นนะก็ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระประจานุนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญสาธุ ครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ